เป็นเรื่องการซ่อมแซมโรงเรียนที่ถูกอุทกภัยน้ำท่วมปีพ.ศ. 2554 ของท่านสสจิรายุห่วงทรัพย์นะครับถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านรัฐมนตรีศึกษาธิการได้มอบหมายท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชนะครับตอบเชิญถามครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 18 คลองสามวา วันนี้ถูกทางเลยครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านดูแลสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยตรงก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการพงเทพเทพกาญจนานะที่มอบหมายท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์มาตอบ ผมถามเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจาก มันมีการร้องเรียนจากครูแล้วก็อาจารย์หลายท่านนะครับในพื้นที่การศึกษาในกรุงเทพมหานครครับว่าเกิดรอยต่อระหว่างรัฐมนตรี3ท่านเนี่ย เหตุใดจึงยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหา ผมก็เห็นใจนะครับว่าท่านรัฐมนตรีพงเทพเทพกาญจนาท่านเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการเนี่ย ท่านก็อาจจะงงว่าอ้าวมีเรื่องอย่างนี้ด้วยหรือ พอมาถึงท่านเสริมศักดิ์ก็ยังคงงงใหญ่โอ้โหนี่ตั้งแต่54มันค้างคามาจนถึงขนาดนี้เลยหรือ ผมจะขอเริ่ม ประเด็นก่อนท่านประธานครับ อุทกภัยน้ำท่วมปี54กรุงเทพมหานครมีโรงเรียนถูกน้ำท่วมหลายร้อยโรงนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นโรงเรียนของกรุงเทพมหานครครับส่วนหนึ่งเป็นโรงเรียนของสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ แน่นอนครับก็ขึ้นตรงกับท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์อย่างแน่นอนนะครับ ประเด็นก็คือว่า ในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยตั้งแต่ปี 55 ที่ผ่านมาตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับ มีการกันงบประมาณมากมายหลากหลายทั้งเขตกรุงเทพมหานครทั้งจังหวัดอื่นตั้งแต่เหนืออีสานกลางใต้อะไรก็แล้วแต่ที่มีอุทกภัยน้ำท่วมครับ ผมจึงอยากจะถามเป็นคำถามแรกให้ท่านได้ตอบก่อนนะครับว่า กระทรวงศึกษาธิการ ได้แก้ไขปัญหานี้เนี่ยอย่างไรไปแล้วบ้าง นะครับเช่น มีโรงเรียนกี่แห่งน้ำท่วมกี่แห่งท่านช่วยไปแล้วอย่างไรเป็นคำถามที่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เห็นท่านประธานบอกว่าเวลาเยอะ ก็เลยจะอธิบายความในช่วงที่สองนะท่านประธานครับ
ได้ครับ
ถามเป็นคำถามที่หนึ่งก่อนครับ
ถามมากๆก็ได้ฮะท่านเสริมศักดิ์ท่านพร้อมจะตอบอยู่แล้วฮะ เชิญท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมนายเสริมศักดิ์พงษ์พนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับกับผมได้รับมอบหมายจาก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับให้มาเรียนตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ คือท่านจิรายุห่วงทรัพย์นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งในที่นี้ก็ผม ขออนุญาตกราบเรียนว่าผมขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณาห่วงใย สนใจเรื่องการศึกษาของชาติ นะครับ นี่ก็ท่านเองเป็นสสที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นสสขวัญใจของพี่น้องประชาชน นะครับขออนุญาต เรียนตอบกระทู้ถามของท่านในประเด็นแรกนะครับ ขออนุญาตเรียนว่ากระทรวงศึกษาธิการนั้นโดยสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ ได้ ขอสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซม อาคารเรียน นะครับในโรงเรียนทั้งหมดทั้ง ที่ถูกน้ำท่วมนี่นะครับ 5,737 โรงนะครับเป็นเงินงบประมาณ 2,709,285,700 บาท นะครับ ซึ่ง เงินจำนวนดังกล่าวนั้นนะครับ เป็นงบที่ขอ ประเภทซ่อมแซมอาคารเรียนหรืออุปกรณ์ ประกอบนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนเองแล้วก็ในด้านครุภัณฑ์ นะครับ ในส่วนของ ประเด็นใหญ่ๆของคำถามแรกก็เป็นเรื่องที่ตอบท่านในเรื่องภาพรวมของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
เชิญคำถามที่สองครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ เห็นท่านประธานบอกว่าท่านรัฐมนตรีจะตอบเยอะท่านตอบน้อยเพราะว่าผมถามน้อยเพราะฉะนั้นคำถามที่สองนี่ยาวเหยียดเลยนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่าเมื่อปี54 20 กันยา54ครับ รัฐมนตรีท่านแรกครับท่านวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ไว้หลายฉบับครับปรากฏเป็นข่าวทั่วไปนะฮะ บอกว่ามีการขอเงิน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะโรงเรียนสังกัดศึกษาธิการเนี่ยนะครับเป็นการปรับปรุงซ่อมแซมสถานศึกษา ผู้ประสบอุทกภัยจำนวนทั้งสิ้น 1,193 ล้านบาทครับ แบ่งออกเป็นสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย มีสถานศึกษาได้รับผลกระทบ 56 แห่งประมาณการความเสียหาย 4 ล้านกว่าบาทนะรวมแล้วเนี่ยมีหลายส่วนด้วยกันเนี่ยประมาณ 1,000 ล้านบาทเมื่อสักครู่นี้ท่านรัฐมนตรีช่วยได้ตอบว่าใช้เงินไปประมาณ 2,000 กว่าล้านบาทนะก็หมายความว่า หลังจากปี 55 ที่ผ่านมารัฐบาลพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการเร่งแก้ไขปัญหางบประมาณจึงได้เพิ่มขึ้น ก็หมายความว่ามีโรงเรียนต่างๆท่านประธานครับได้รับการแก้ไข ปกป้องคุ้มภัยไม่ให้โรงเรียนนั้นเกิดปัญหาน้ำท่วมขังครับ ผมจะขออนุญาตเสนอภาพ 4-5 ภาพท่านประธานครับเป็นภาพโรงเรียน2โรงเรียนในพื้นที่ ใกล้บ้านผมนะ โรงเรียนที่1ครับ นวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัย อยู่เขตคลองสามวาขอภาพต่อไปเลยครับ โรงเรียนที่2เป็นโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา2ท่านประธานฮะนี่คือเขตคลองสามวาเมื่อปีที่แล้วเมื่อปีก่อนหน้านี้ฮะ54 สองโรงเรียนนี้ครับ ได้รับอุทกภัยน้ำท่วมผมลงไปในพื้นที่หลายครั้งก็จะเห็นได้เลยนะฮะว่าโรงเรียนนั้น ดูแลตัวเองได้อย่างดี มีคำถามในสังคมหลากหลายครับโดยเฉพาะแวดวงครูอาจารย์ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดปี54เนี่ยบ้านใครก็แล้วแต่ปล่อยให้น้ำเข้าท่วมเนี่ยนะจะได้รับเงินเยอะ แต่ถ้าบ้านใคร หรือว่าโรงเรียนใครสำนักงานราชการหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ดูแลตัวเองได้อย่างดีเช่นเอากระสอบทรายมาตั้งซื้อเครื่องสูบน้ำมาหาเรือด้วยตัวเองเขาบอกจะได้ตังค์น้อย นี่เป็นความน่าตกใจนะที่ได้รับฟังเช่นนี้ และประเด็นต่อมาที่น่าสนใจท่านประธานครับ โรงเรียน2แห่งนี้นะครับรอบนอกน้ำท่วมครับ ครึ่งเอวขึ้นไปครับผมพายเรือเข้าไปผมนั่งรถ GMC ระดับสูงเข้าไปครับ ปรากฏว่าพอไปถึงโรงเรียนเนี่ยท่านประธานครับ อาจารย์ใหญ่ ผมเรียกอาจารย์ใหญ่นะจริงๆสมัยนี้เขาเรียกผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยนะอาจารย์ใหญ่ชื่อว่าอาจารย์บรรลือชัยผิวสารผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชาลัยครับ ท่านเก่งมาก ท่านบอกว่าท่านสส ถ้าเกิดปล่อยน้ำท่วมเข้าไปเนี่ยขออภัยนะท่านบอกว่าจะเสียหายอย่างหนัก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขอเงินจากกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนสุดท้ายก็ต้องรับบริจาคจากครูผู้ปกครองกรรมก็กลับไปเยือนยังครูผู้ปกครองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนในโรงเรียนนั้นๆครับ โรงเรียนถัดมาครับอาจารย์พรพิมลพลชนะรักโรงเรียนสตรีวิทยา2สังกัดศึกษาธิการครับยังไม่นับโรงเรียนในเขตผมอีก20กว่าแห่งนะที่เป็นของกทม เช่นเดียวกันครับ ดูแลตัวเองดีทางเข้านี่ต้องพายเรือเข้านะฮะโรงเรียนที่สั่งปิดท่านประธานครับแต่ว่าพอโรงเรียนสั่งปิดแล้วเนี่ยประเด็นก็คือว่าเขาแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการ มีเรือมาบริการครับ เรือที่บริการเนี่ยนะเป็นเรือของโรงเรียน แล้วก็เป็นเรือที่หน่วยงานราชการมอบให้บ้างเป็นเรือที่ผมซื้อมาบ้างพ่นชื่อแล้วก็ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจบ้าง ส่วนใหญ่ใช้วิธีการเช่นนี้ครับปรากฏว่าพอทุกคนเนี่ยเข้าไปใช้บริการ ในโรงเรียน2แห่ง เป็นศูนย์พักพิงท่านประธานครับ ศูนย์พักพิงทั้ง2แห่งนี้นะครับรับเงินงบประมาณจากไหนครับ บริจาคจากประชาชนจากหน่วยงานต่างๆทั้งตำรวจทั้งทหารฝ่ายปกครองครับเอาถุงทรายเข้าไปให้ล้อมโรงเรียนอย่างเรียบร้อยเลย มันเป็นความน่าเจ็บปวดตรงที่ผมจำเป็นต้องยื่นกระทู้ถามทั่วไปทั้งๆที่เป็นพรรคเดียวกันกับรัฐบาลเนี่ยนะ ก็เพราะว่า1ปี55ที่ผ่านมาเลยท่านประธานครับเงียบกริบ ผมเป็นผู้แทนราษฎรขืนไปถามท่านรัฐมนตรีมากๆเดี๋ยวก็โดนใครไปร้อง265 266 267 268อีก หาว่าไปแทรกแซงหน่วยงานราชการกระทรวงศึกษาธิการอีกเดี๋ยวยุ่งอีก เพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้เวทีสภาเนี่ยนะครับถามผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีครับ อยากจะให้ท่านประธานได้ดูรายละเอียดหน่อยนะว่าโรงเรียน2แห่งนี้เนี่ยเขาขออะไรบ้าง เขาขอ100 ล้านหรือ ขอ50 ล้านหรือขอ10 ล้านหรือไม่ใช่เลยครับท่านประธานครับ ขอแค่ประมาณล้านกว่าบาท ขอทำอะไรบ้างครับโรงเรียนนวมินทร์เบญจมราชาลัยนะ ขอ1ครับ ขอซ่อมรั้ว เนื่องจากรั้วน้ำเข้าท่านประธานครับ ประเมินความเสียหายจากภาพถ่ายจากอุปกรณ์ต่างๆนะฮะซ่อมรั้วโรงเรียนคอนกรีตเสริมเหล็ก220 เมตรงบประมาณ 900,000 กว่าบาท ซ่อมสนามฟุตบอลที่นักเรียนใช้เตะกันทุกเย็นเนี่ยนะ 450,000 ซ่อมสถานที่จัดการเรียนการสอนกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด100,000ครับ ปรับปรุงถนนคอนกรีตเสริมเหล็กภายในโรงเรียน 360,000 ครับ ซ่อมป้อมยามหน้าโรงเรียน 320,000 สิริรวมแล้วท่านประธานครับโรงเรียนนี้ขอไป 2,200,000 บาท น้อยมากท่านประธานครับแต่ก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรืออาจจะเป็นเพราะว่ารัฐมนตรีเปลี่ยนมาแล้ว3ท่าน รัฐมนตรีวรวัฒน์มาถึงรัฐมนตรีสุชาติธาดาธำรงเวชมาถึงปัจจุบัน3รัฐมนตรีครับ ไปดูโรงเรียนที่2ท่านประธานครับโรงเรียนที่2สตรีวิทยาครับ ท่านใดไม่ทราบว่าบ้านผมโรงเรียนดังเยอะนะท่านประธานมีลูกก็หรือมีญาติก็ช่วยกรุณาส่งไปเรียนนะโรงเรียนกำลังดัง
ท่านต้องบอกว่าวิทยาไหนฮะมันมีหลายวิทยาสตรีไหนครับ
สตรีวิทยา2ครับ
ครับ
ท่านประธานครับโรงเรียนมีชื่อเต็มๆนะฮะว่านวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา2ถนนนิมิตรใหม่แขวงสามวาตะวันออกเขตคลองสามวาบ้านผมฮะ เดี๋ยวนี้พอสตรี2สตรีวิทยา2มันหลายโรงเรียนท่านประธานครับนิมิตใหม่นะโรงเรียนนี้ขอ หนึ่งครับรั้วคอนกรีตเสริมเหล็ก ราคาประมาณ 1,50,000 บาทครับ รายการที่2รั้วคอนกรีตเสริมเหล็กด้านหลัง 784,000 ฮะ รายการที่3ครับสนามฟุตบอลน้ำท่วมพังเสียหายหมดครับเตะฟุตบอลไม่ได้ขอทำสนามฟุตบอลใหม่เลย 1.4 ล้านครับ รวมรายการแล้วทั้งหมดครับ ประมาณ 1,900,000 บาทท่านประธานครับ ผมจึงอยากถามท่านรัฐมนตรีครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น โรงเรียนที่ป้องกันน้ำท่วมได้อย่างดีเนี่ยกลับกลายเป็นโรงเรียนที่ถูกเพิกเฉย จริงๆแล้วผมย้อนกลับไปดูเอกสารครับสำนักงานเขตการศึกษาพื้นที่เขต2เคยแจ้งมานะ บอกว่าได้รับการอนุมัติงบประมาณแล้ว แล้วก็ส่งเอกสารมาหาทางครูและอาจารย์ที่โรงเรียน2แห่งนี้ครับ ตั้งแต่เดือนประมาณ พฤษภาปีที่แล้วท่านประธานครับ55นี่ปี56ท่านประธานครับ โรงเรียนยังไม่ได้ทาสีรั้ว ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นครับ สนามฟุตบอลเด็กก็เตะตะกร้อแทนฟุตบอลครับเพราะเตะไม่ได้ เงินงบประมาณแค่โรงเรียนละ2 ล้านกว่าบาทกระทรวงศึกษาธิการเมินเฉยได้เช่นไร ผมจึงถามท่านรัฐมนตรีครับว่า มีโรงเรียนเป็นลักษณะเช่นนี้เนี่ยกี่แห่งไม่ใช่พอใครช่วยตัวเองได้ก็เดี๋ยวจะเกิดแบบกรณีน้ำท่วมท่านประธานครับไอ้บ้านข้างๆนะดูแลอย่างดีเลยล้อมคอกอย่างดีเรียบร้อยไม่ได้เงินไอ้บ้านอีกข้างปล่อยน้ำเข้าถ่ายรูปได้เงินอย่างนั้นไม่ได้นะครับก็จึงถามท่านรัฐมนตรีครับว่ามีโรงเรียนในลักษณะเช่นนี้เนี่ยที่ท่านอาจจะมองไม่เห็นหรือท่านอาจจะบกพร่องโดยสุจริตอะไรก็แล้วแต่ของท่านเนี่ยนะ มีกี่แห่งและท่านได้ใช้การแก้ไขปัญหาเช่นนี้อย่างไรบ้างครับเป็นคำถามที่2ครับ
ท่านรัฐมนตรีจะเอารายละเอียดไหมครับ เชิญนะ
ประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ กับผมนายเสริมศักดิ์พงษ์พนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ครับขออนุญาตตอบกระทู้ที่2ของท่านสสผู้ทรงเกียรติ นะครับในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการนั้นเราได้ ตรวจสอบ ข้อมูลความเสียหายของโรงเรียนในกรุงเทพมหานคร นะครับ ซึ่งเกิดจากผลกระทบคือน้ำท่วม มีอยู่38โรงเรียนนะครับที่น้ำท่วม ความเสียหายก็คือ43ล้านเศษ นะครับ จากนั้นมาก็ได้นำเข้าที่ประชุมของทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็เสนอของบประมาณไปทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง38โรงเรียนเนี่ยนะครับ ก็ได้รับการจัดสรรกลับมานะครับ จาก38โรงเรียนนี้ได้เพียง13โรงเรียนนะครับเป็นเงิน 9,738,700 บาท นะครับ ผมเองก็เพิ่งทราบเมื่อจากการมีกระทู้ถามนะครับว่าโรงเรียนที่เหลือนั้นเมื่อไรจะได้อย่างไร นะครับก็ได้ติดตามเจ้าหน้าที่และก็ดูอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับ เมื่อได้มา13โรงเรียนนี่นะครับเราก็ไม่สบายใจ ขอทบทวนไปใหม่นะครับ ในจำนวนโรงเรียนที่เหลือคือ25โรงเรียนนี่นะครับ ใน25โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนสตรีวิทยา2กับโรงเรียนเบญจมราชาลัยด้วย นะครับ ซึ่งขณะนี้สำนักงบประมาณเราได้ขอทบทวนไปนะครับ ซึ่งขณะนี้สำนักงบประมาณอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับซึ่งผมเองก็ได้ติดตามเป็นการส่วนตัวไปด้วยนะครับก็กราบเรียนต่อท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่าผมจะตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งและยังเป็นส่วนใหญ่ของโรงเรียนในกทมที่ยังไม่ได้รับเงินงบประมาณครับ
เชิญครับ
ท่านประธานครับวันนี้ผมขอใช้เวลาเยอะนะฮะเห็นบอกว่า กระทู้มีน้อย แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลแล้วก็พี่น้องครูอาจารย์ทั่วประเทศนะฮะ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้ยินท่านรัฐมนตรีช่วย ศึกษาธิการท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ได้ตอบนี่ก็ชื่นใจ แต่ก็ฝากท่านเป็น บทเรียนให้กับกระทรวงศึกษาธิการนะครับว่ากรณีเช่นนี้เนี่ยมันก็ไม่ควรมีการตั้งกระทู้ถามหรอกครับมันเป็นการทำงานของข้าราชการ ถ้าท่านข้าราชการไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการสพฐเขตไหนเขตใดก็แล้วแต่ทั่วประเทศนี้เนี่ย ถ้าท่านทำความเห็นไปยังกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยผมเห็นใจครับรัฐมนตรีไม่ได้ไปดูหรอก รัฐมนตรีขืนไปดูทุกโรงเรียนก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ แต่ผู้อำนวยการที่ผมต้องตำหนิเนี่ยคือท่านไปดูของจริงท่านเห็นภาพท่านรู้ว่ามันเสียหายจริงท่านทำความเห็นถึงรัฐมนตรีรัฐมนตรีเซ็นแกรกแล้วครับ เงิน ไม่ถึง2 ล้านบาทมันไม่ต้อง e-auction ด้วย และมันเป็นเงินงบประมาณที่เกิดจากอุทกภัยแก้ไขปัญหาเซ็นคลิกเดียวผ่าน อย่างนี้เป็นบทเรียนของข้าราชการไทยท่านประธานครับไม่ใช่ว่าใครใกล้ชิดรัฐมนตรีหน่อยใครใกล้ชิดกับผู้อำนวยการโรงเรียนหน่อยซีปึกกันหน่อยเฮ้ยช่วยหน่อยเอานี้ก่อนนะด่วน เอาแบบ easy pass เลยอย่างนี้ไม่ได้ท่านประธานครับ รัฐมนตรีก็ต้องลงไปดูเรื่องรายละเอียดเช่นนี้ด้วยนะครับ และที่น่าสนใจเมื่อกี้เพื่อนสมาชิกหลายท่านเดินมากระซิบผมแล้วก็บอกฝากถามท่านเลยเนี่ยนะ เห็นบอกว่าไปดูงบประมาณรายจ่ายของกระทรวงศึกษาธิการเงินเหลือประมาณ 8,000 กว่าล้านบาท จริงหรือเปล่าล่ะครับ ถ้าจริง ทบทวน หรือเอาไปเก็บไว้ทำไมครับ ปีนี้เนี่ยท่านนายกยิ่งลักษณ์ตั้งแต่ปีที่แล้วท่านก็พูดชัดเจนนะฮะว่าการทำรถยนต์คันแรกการทำบ้านหลังแรกเนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ถ้าเงินคงคลังของรัฐบาลผ่านกระทรวงทบวงกรมและท่านเอาไปเก็บไว้เฉยๆเช่นนี้เนี่ย มันได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเงินหมุนไปในระบบท่านไปทำโรงเรียนทำห้องสมุดให้กับการศึกษาโรงเรียนต่างๆที่ถิ่นทุรกันดาร เงินมันก็หมุนเข้าไปในระบบครับประชาชนก็มีความสุขท่านก็เก็บภาษีได้มากก็มาบริหารประเทศได้ดีต่อไป ผมถามท่านต่อครับว่าที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่ามีการทบทวนเนี่ยนะ ทำไมต้องทบทวนครับ จริงๆแล้วน้ำท่วมเนี่ยมันก็เห็นท่านก็อนุมัติไปเลย และท่านต้องไปดูต่อด้วยนะครับว่าเหตุใดจึงต้องให้มีการทบทวน เช่นโรงเรียน13แห่งที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าอนุมัติแล้วเนี่ยนะ ไปเปรียบเทียบกับโรงเรียนอีก25แห่ง ที่ไม่ได้รับการอนุมัติจนกระทั่งมีเรื่องจึงทบทวนเนี่ย ท่านลองเอาภาพถ่ายมาเปรียบเทียบกันดูสิครับ ท่านลองเอาพื้นที่มาดูกันสิครับผมดูเลยนะฮะ13โรงเรียนผมก็รู้ข้อมูลท่านประธานครับ บางโรงเรียนเนี่ยนะน้ำไม่ท่วม แต่ว่าเผอิญเนี่ยบางจุดทางเข้าน้ำท่วมมาก อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยท่านต้องไปเปรียบเทียบดูครับ ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีมีบุญญาวาสนาส่งแบบท่านผมจะตำหนินะครับว่าสำนักงานเขตพื้นที่แต่ละเขตเนี่ยท่านทำงานรอบคอบไหม ทำไมต้องให้ท่านรัฐมนตรีต้องมานั่งตอบเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ในสภาก็เป็นกระบวนการการบริหารจัดการของท่านนะครับคำถามของผมมีว่า รัฐบาลโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีปลอดประสบสุรสวดีผมเห็นท่านทำงานหนักครับมีข่าวออกเกือบทุกวันว่าท่านทำตั้งแต่ต้นน้ำแม่สาย วิ่งปิงวังยมน่านมาถึงนครสวรรค์มาจนถึงกรุงเทพมหานครและไปภาคใต้ ในหลายพื้นที่ที่มีแม่น้ำไหลผ่านบริหารจัดการน้ำอย่างเบ็ดเสร็จตามที่รัฐบาลได้กู้เงินมาและแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืน แต่โรงเรียนต่างๆเนี่ยนะครับท่านได้มีแผนในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในระยะสั้นไหม เช่นอุทกภัยที่มันเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครไม่ได้แบบปี 54 นะครับฝนมามาก ท่านจะใช้เทคนิคพิเศษอุดทรายในท่อไหมหรือท่านจะก่อล้อมรอบโรงเรียนไว้เพื่อป้องกันทำลูกระนาดขนาดสูงน้ำมามันจะได้ไม่ไหลเข้าการแก้ไขปัญหาท่อระบายน้ำการจัดการเครื่องสูบน้ำในโรงเรียน เป็นคำถามที่3ผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีครับว่าวิธีแก้ไขปัญหาของท่านนั้นมีเช่นไรครับ
เชิญครับท่านครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผม นายเสริมศักดิ์พงษ์พนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ ครับขออนุญาตเรียนตอบ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้ผมเรียนว่าผมเพิ่งทราบนะครับท่านครับนะครับแล้วก็ ที่ทบทวนนั้นเห็นว่าควรจะรับการพิจารณา กรณีถ้าสำนักงบประมาณไม่สามารถจัดสรรได้นั้นผมมีทางออกคือจะใช้เงินเหลือจ่ายของกิบของปีงบประมาณ56นี่นะครับเพื่อจะได้ซ่อมโรงเรียนให้ นะครับ สำหรับ แผนหรือมาตรการต่างๆในการ สั่งการให้โรงเรียนที่เคยถูกน้ำท่วมมาแล้วหรือกรณีไม่เกิดแล้วอาจจะเป็นโรงเรียนที่อาจจะเกิดน้ำท่วมขึ้นได้นั้นนะครับกระทรวงศึกษาธิการได้ ให้ สถาบันการศึกษาทุกแห่งนะครับวางมาตรการในแง่ทั้งการป้องกันนะครับ รวมไปถึงขณะเกิดเหตุจะ แก้ไขอย่างไร นะครับรวมไปถึงเมื่อ เสร็จแล้วจะเยียวยาอย่างไรนั้นนะครับในหลักการก็สั่งไปชัดเจนว่านะครับสิ่งแรกก็ให้มีมาตรการป้องกันทำอย่างไรที่จะไม่ให้น้ำท่วม นะครับจุดใดเป็นจุด ที่เตี้ย นะครับก็คงจะต้องยกระดับนะครับมี สามารถจะทำกำแพงกั้นน้ำได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ <coughs> ก็นี่เกิดน้ำท่วมขึ้นมาก็จะต้องระดมช่วยกัน เพื่อให้เกิดการเสียหายน้อยที่สุดนะครับขณะเดียวกันเมื่อ น้ำลดลงจะทำอย่างไรก็คงจะต้องเยียวยาให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุด นะครับดังนั้นตรงนี้ก็คงเป็นอุทาหรณ์อันหนึ่ง นะครับสำหรับกระทรวงศึกษาธิการหรือหน่วยงานอื่นก็ตาม นะครับอาจจะได้ มีมาตรการนะครับรวมทั้งการเตรียมการ ช่วยเหลือหรือการเยียวยาไว้แต่เนิ่นๆในทุกกรณีครับครับขอบคุณท่านมากครับ
จบนะครับเชิญท่านสุชาติธาดาธำรงเวชครับมีอะไรฮะ
ครับกราบเรียน ท่านประธาน ที่เคารพครับกับผมศาสตราจารย์สุชาติธาดาธำรงเวชสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ ขอใช้สิทธิพาดพิงเล็กน้อยนะฮะ ในกรณี เรื่องการให้งบประมาณเพื่อไป ซ่อมอันเนื่องมาจากภาวะอุทกภัย ของโรงเรียนสตรีวิทยา2ถนนนิมิตรใหม่เขตคลองสามวา และโรงเรียนนวมินทราชินุทิศเบญจมาราชาลัยถนนไทยรามันเขตคลองสามวา ในสมัยผมเนี่ยก็ได้อนุมัติงบประมาณไปแล้วนะครับซึ่ง ท่านสสจิรายุห่วงทรัพย์ก็ได้ ทำหนังสือเป็นทางการสอบถามมาเช่นเดียวกัน และ เขตการศึกษาก็ได้บอกโรงเรียนมาแล้ว ทีนี้ผมเข้าใจว่าที่ยังไม่ได้รับงบประมาณครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากขั้นตอนของการใช้งบประมาณเหลือจ่ายของปีที่แล้วเนี่ยเขาทำช้านะครับก็อยากจะกราบเรียนเป็นที่เข้าใจกันว่าทั้งสองโรงเรียนนี้เนี่ยได้ รับงบประมาณตามที่ร้องขอตั้งแต่สมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับขอบพระคุณครับ
จบนะครับ